เดียม เออวิ่ง ห้า กิโลกับ สิบ กิโลนะครับใครได้แชมป์ประเภท สิบ กิโลเมตรชายหญิงได้ตั๋วดูบอลแดงเดือด สิบสอง กรกฎาคม พร้อมรับถ้วยรางวัลจากเท็ดดี้เชอริงแฮมกับยอนอาเน่รีเซ่ ยิ่งกว่านั้นคนที่มาร่วมวิ่งยังมีลุ้นรับตั๋วเข้าชมการซ้อมของลิเวอร์พูลกับแมนยู สิบเอ็ด กรกฎาคมอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับกิจกรรมเยอะจริงๆนะ
อ้าวช้อน
นี่
ช้อนตักแกงยังไม่มีเลย
แล้วคงจะที่เขามักจะดูรายการเป็นประจำสนุก เดี๋ยวหญ้าสวยเนี่ยเดี๋ยวเสร็จการแข่งขันผมจะกลับบ้านคนแผงเล็กๆเอามาแจกผู้ชมอ่ะเออดีดีดีนี่นี่เป็นรายการแรกของโลกแจกหญ้า
กินข้าวกันซะสายเลยวันเนี้ย
เพราะเป็นหญ้าสวยใช่กูไอเดียแล้ววันแข่ง
มื้อเช้าวันนี้นะจ๊ะ
เสร็จผมจะขอเข้าไปรูดสักหน่อย
แกงส้มหัวปีก็ปลาลึง
คุณ คุณจะไปรูดอะไรรูดแล้ว
มีทอดไปเห็ดจ้ะ
ก็เวลายิงประตูได้รูดไป โอ้โหขอร้อง อาจจะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
สดน้ำดูสิ
เป็นแนวการระบบที่โคจริง
แซ่บบ่ แซ่บเหรอ
ถ้าพี่ไปนี้เนี่ยรูดบ่อยเพราะแกฟิต
เคยกินไหมแกงส้มหัวปีอะ
เฮ้ย
ฮะเคยใช่ไหม ทานข้าวพอดีเลยทานข้าวพร้อมยาย
มีนักแข่งเล่นตัวออกจากคู่ต่อสู้นะครับดูคลิปนะครับผู้ชมครับในคลิปจะเห็นว่า
สวัสดีคุณยายสวัสดีค่ะน้องหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะขอจอขอใจหน่อยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอจอเป็นกำลังใจให้ยายกินข้าวหน่อยเร็ว
วนมา
<laughs> มาแล้วจ้าวันนี้ยายมาแล้วนะจ๊ะ
เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นช่วงใกล้จะเข้าเส้นเนี่ยไปเบียด นักแข่งคนหนึ่งก็คือจากเพชรวรศิริ จังหวะเบียดที่เขาล้มเลยนะครับเบียดคู่แข่งล้มลงไปนะครับจากเพชรในบาดเจ็บสาหัส ถือว่าอันนี้สองกระทงเลยนะ เลิกเล่นเถอะได้อย่างนั้นเออเนี่ยฝากก่อนนะครับ
อันนี้แกงส้มหัวปีจ้ะ
หลีกทางไปอะไรประมาณนี้เออโอ้โหนี่คือจริงๆคน
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายทักทายยามเช้านะจ๊ะมีความสุขกันมากๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ก่อเรื่องยังปฏิเสธไม่ยอมขึ้นรับรางวัลด้วยแต่ถึงไม่มีนะครับ การแข่งขันถึงสามกระทง
วันนี้วันหยุดเนาะ
จักรยานแห่งประเทศไทย
คนพักผ่อนกัน
ณัฐพลบำรุงรักห้ามลงแข่งหนึ่งปี ห้ามแข่งแค่ปีเดียวนะครับโลกโซเชียลมีเดือดเลยนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอก
ดูดูซิไปเห็ดอร่อยเหมือนเมื่อวานเปล่า
พฤติกรรมขนาดนี้เนี่ยโดนแบนปีเดียวมันน้อยเกินไป จากที่เห็นจงใจ
อร่อยเหมือนเมื่อวานไหม
ถึงสองคน
สูตรเดียวกันเลยยาย
เนี่ยมันน่าจะลงโทษสถานหนักบางคนเรียกร้องให้แบนห้ามแข่งอย่างต่ำสิบปีหรือตลอดชีวิตไปเลย สี่นาทีพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อคุณเอก
สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายทานอร่อยมากเลยค่ะทานเผื่อด้วยนะคะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ทานเผื่อด้วยนะ
อืม
ทานเผื่อ เอฟ ซี ด้วยนะ อืม กินปลาบ้าง ยกชิ้นเลยนะ ยกชิ้นไปเลยนะ เนื้อปลาต้องกินให้หมดชิ้นอันเนี้ย ระวังก้างด้วย นี่ปลาลึง
อืม
ปลาลึงแม่น้ำน่านนะจ๊ะ อร่อยอร่อย
แต่กินไม่หมดก็ที่เนี่ย
หมด ปลาต้องกินให้หมด อร่อยไหมยาย
อร่อย
หิวข้าวเลยค่ะ น่ากินมากๆอืมยายกินปลาแล้ว เป็นไง เนื้อปลาอร่อยไหม
อืม
ต้องกินปลาเยอะๆค่ะคุณยายขา คุณยายดอกไม้มีหลานทำให้กิน <laughs> กินเยอะๆนะครับยายกินเยอะๆนะคะ <coughs> ยายยังกินข้าวได้อยู่เนาะยายกินเยอะ นี่นี่ เห็นไหมยายกินข้าวเยอะนะจ๊ะทุกคน อืม นี่ช้อนไม่ถนัดหรือใช้มือซะเลย กินปลาด้วย วันนี้ยายกินปลาหมดชิ้นใหญ่ เนาะ อ้ำเก่งเก่งเก่งทุกคนตบมือให้ยายหน่อยจ้ะ ปกติผมไม่ค่อยกินข้าวเช้าเห็นยายกินหิวเลยครับ <laughs> วันนี้ใส่เสื้อสวยจังยายอะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้ะ ได้เห็นคุณยายกินข้าวแล้วมีความสุขมากค่ะ ทำอะไรให้ยายกินครับพี่หนึ่ง ทำอะไรให้ยายกินคะพี่หนึ่งวันนี้แกงส้มหัวปีกับปลาลึงจ้าแล้วก็ทอดไปเห็ดจ้ะ <coughs> ทานข้าวก็อะไรคะคุณยาย
แกง
ยายเขาถามว่าทานข้าวก็อะไร
กินข้าวก็แกงปลา
แกงอะไรอะ
แกงส้ม
แกงส้ม อร่อยไหมอะ
อร่อย
อืม อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ อืม กินกับเยอะๆด้วยไม่ใช่กินแต่ข้าวกินปลา
เรื่องเราเช้านี้หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคนในราชรอสักครู่หนึ่ง เพราะจะพาไปดูท่านผู้ชมครับมาอีกแล้ว ถนนสายเนินตาแมวท่านผู้ชมจำได้ไหม มันเป็นลักษณะเสาไฟฟ้าของทางการนี่แหละ
ค่ะ
เกิดอยากจะให้ประชาชนคนไทยได้คึกคืน
ยายจ๋าอร่อยไหม
อร่อย
ติดติดดับดับค่ะ
ไฟเทค
เออนี่ถ้าใส่เพลงเข้าไปนี่ใช่เลยนะคะ
จังหวัดตราดครับจังหวัดตราด นี่พอใส่เพลงเข้าไปนี่มันใช่เลยเห็นไหม
ค่ะ
น้องไบร์ทบรรยายหน่อยเพลงคอลงเบาลงนิดนึง
นี่ นี่คือถนนสายเนินตาแมวหมู่แปดกับหมู่สิบสองบ้านเนินตาแมวตำบลวังกระแจของจังหวัดตราดนะคะคือไฟอะค่ะมันติดติดดับดับค่ะคุณผู้ชมหลายจุดเนี่ยไปตามทางระยะประมาณสักห้าร้อยเมตรสรุปแล้วคือไฟฟ้าขัดข้องนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นเทคนะคุณผู้ชมไฟฟ้าขัดข้องค่ะคือหลอดไฟมันมีปัญหาบางหลอดนี่คือดับไปเลยบางหลอดก็คือติดติดดับดับมันก็เลยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือถ้าเราผ่านเราสนุกเผลอๆจอดรถลงมาเซิร์ฟสักนิดหน่อยแต่คนที่เขานอนอยู่แถวนั้นเขาบอกเขาไม่ได้นอนเลยน้องไบร์ท
ใช่รวมไปถึงคนที่ขับรถผ่านนะคะมันปวดตามากนะคะปวดตาปวดหัวมองอะไรก็ไม่เห็นค่ะ
นี่ชาวบ้านบอกคืนก่อนก็เปิดเทคแบบนี้บนถนนประมาณสักกิโลหนึ่ง
อันนั้นแยกใหม่ไปแล้ว
อร่อยไหมกินกินอร่อยไหมคะยาย
ขับรถผ่านมามาอีก
ค่ะ
อร่อย
เห็นว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะมีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับหมาจรจัดเพราะว่ามองไม่เห็น
คืออันเนี้ยถ้าสมมติจังหวะแวบมันมืดและมอไซค์ออกจากซอยพอดีเกิดอะไรขึ้นเราชมลองนึกภาพนะครับอันตรายจริงๆ
ยายบอกอร่อยนะจ๊ะ
ฟังเสียงสักนิดหนึ่งประกอบเพลง
สายท่าเรือมันมันดับใช่ไหมฮะดับสายเลยแล้วก็พอที่ติดปุ๊บก็เป็นแบบนี้นะฮะ
เออ เออ
ก็ตอนหัวค่ำก็มีอุบัติเหตุด้วยฮะมันมีเด็กนักเรียนเขาขับรถมาฮะแล้วก็เหมือนเขาไปชนหมาฮะตรงเอ่อหน้าโรงเรียนชายครับ
อ๋อที่ชนหมานี่มันเกี่ยวกับ
ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า
เขามองไม่เห็นด้วยฮะเมื่อก่อนมันก็เคยเป็นแบบนี้ฮะเมื่อก่อนปกติแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีไฟมันก็ดับดับบางดวงติดบางดวงฮะเป็นแบบนี้ไฟหมดฮะ
อ้าวคุณเอกราชบอลโลกอะไรของคุณ คือบอลโลกที่กาตาร์ แข่งเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณไปดูไหมล่ะกาตาร์ไม่ไปร้อน เออ
หรือถ้าใครจะไปเนี่ยตำรวจเขาเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ บอกให้ระวังเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ให้ดี การมีเซ็กส์แบบ one night stand หรือความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนนะครับ
กฎหมาย
เป็นเรื่องต้องห้ามเด็ดขาดในกาตาร์ใครทำมีสิทธิ์ติดคุกเจ็ดปีนะครับ มีสิทธิ์ติดคุกเจ็ดปีถ้าแบบไปปิ๊งใครแล้ว one night stand ขึ้นมาเนี่ยซวยนะครับท่านผู้ชมครับยิ่งกว่านั้นกาตาร์เขายังห้ามแสดงความรักในที่สาธารณะ ห้ามปาร์ตี้
ข้าวกับอะไรคะยายวันนี้แกงส้มหัวปีจ้ะ
คู่รักที่ไปดูบอลโลกด้วยกันแต่คนละนามสกุลนามสกุลไม่เหมือนกันเนี่ยอาจจะต้องนอนคนละห้องนะครับ
โอ้
อันนี้คือส่วนหนึ่งของเรื่องที่ควรรู้นะครับถ้าคิดจะไปดูบอลโลกที่กาตาร์นะครับ
อืม
เอาละขอบคุณครับคุณเอกราชครับ
ขอบคุณค่
แล้วเราว่ากันต่อไปขออนุญาตมาเรื่องหนักๆอันนี้เมื่อวานนี้ก็ช็อกอยู่เหมือนกันเสร็จจากรายการไปนั่งพักสักครู่หนึ่งกลับถึงบ้านเห็นข่าวอุ้ย ตำรวจสืบในกรุงเทพด้วยนะฮะสายสืบเนี่ยแหละของตำรวจก่อเหตุยิงภรรยา กับลูกสาว แล้วก็ยิงตัวตายซ้ำเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญจริงๆ เป็นร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะฮะ ใช้ปืนพกสั้นจ่อยิงภรรยาและลูกสาว จุดเกิดเหตุเนี่ย ตอนแรกที่ก็ยิงในบ้านทั้งหมดแต่ในเวลาต่อมา
เอาข้าวอีกไหม
น่าจะยิงภรรยาจากข้างนอก
อิ่มแล้ว
กินปลาหมดยัง
ยิงในรถค่ะ
อิ่มแล้ว
ยิงในรถ
ทานแกงส้มเหรอคะสวัสดีครับคุณณัฐพร
แล้วอุ้มภรรยาเข้าไปในบ้าน
ใช่
ท่านผู้ชม
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ร้อยตำรวจโทท่านหนึ่งซึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
ยายบอกอิ่มแล้ว
รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลแปด ร่างของท่านตอนเจ้าหน้าที่ไปพบในบ้านแล้วเนี่ยถูกยิงเข้าที่ขมับขวา ข้างปืนก็มีเก้ามมตกอยู่ ใกล้ๆกับตรงนั้นในห้องเดียวกันก็พบภรรยาอายุสามสิบเก้าปีถูกยิงเข้าที่ขมับขวาเช่นเดียวกัน ถัดไปอีกห้องหนึ่งพบร่างเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ซึ่งเป็นลูกสาว
หมดยังอะปลากินหมดปลาหมดยัง
นอนเสียชีวิต แล้วก็ถูกยิงที่ศีรษะเช่นเดียวกัน
หืม
กินปลาหมดยัง
เนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
หมด
หมดโอ้โหเก่ง
หืม
นักข่าวของเราได้กล้องวงจรปิดจากจุดเกิดเหตุ
อะนะ ไม่เก่งอะนะ
กินหมดชิ้นเลย
ทำให้เห็นว่าไม่ได้เป็นคดียิงในบ้านทั้งหมด
กินหมดชิ้นเลย
คือเป็นการยิงในรถเบนซ์นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวขนมให้
กล้องวงจรปิดจับภาพช่วงนี้เป็นจังหวะที่รถเบนซ์ขับเข้ามาซึ่งตอนนั้น
เดี๋ยวช้อน
น่าจะยิงภรรยาอยู่ในรถแล้วเป็นศพอยู่ข้างๆคนขับค่ะ ขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านตัวเอง
อืม
อุ้มศพภรรยาเข้าไปในบ้านแล้วถึงไปก่อเหตุยิงลูกสาวแล้วก็ยิงตัวเองเสียชีวิตนะคะ
คือภาพลักษณะคือจอดรถแล้วเอาอุ้มร่างภรรยาลงมาเข้าไปในบ้านถูกไหมน้องไว้
ค่ะใช่แล้วก็ที่รถเนี่ยเบาะข้างคนขับอะที่ภรรยานั่งก็คือเต็มไปด้วยเลือดนะคะ
พยานแวดล้อมสอบสวนที่มาที่ไปทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ร้อยตำรวจโทท่านนี้ขี่มอเตอร์ไซค์พาภรรยาซึ่งอายุน้อยกว่าเนี่ยซ้อนท้ายไปเอารถเบนซ์ที่บ้านพี่สาวในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็คาดหมายว่าคงต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
ซึ่งบ้านอยู่เนี่ยอยู่ซอยประชาอุทิศห้าสิบสี่แยกแปดตรงทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
น่ารักทั้งยายทั้งหลานขอบคุณค่ะ
รายงานระบุว่าขากลับน่าจะมีปากเสียงกับภรรยาในรถเบนซ์
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม
กระทั่งก่อเหตุใช้ปืนยิงขมับขวาภรรยา และตอนที่ยิงภรรยาเนี่ยน่าจะล็อกคอภรรยาเพราะ กระสุนเนี่ยมันถูกแขนข้างซ้ายของตำรวจท่านนี้ด้วย
ใช่
เหมือนล็อกคอแล้วยิง
ยายกินเต้าหวยนมสดต่อเลย
แล้วกระสุนมันทะลุภรรยามาโดนแขน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ขับกลับมาถึงบ้าน ร้อยตำรวจโทท่านนี้ลงไปเปิดประตูรั้ว อุ้มร่างภรรยาเข้าไปในตัวบ้าน แล้วเปิดประตูห้องนอนลูกสาว ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงลูกสาวเข้าที่ขมับขวาลูกสาวอายุสิบสี่เท่านั้นเอง
ยายน่ารักจังขอบคุณค่ะ
และนั่นทำให้ลูกชายซึ่งอยู่ห้องข้างบนตระหนกตกใจแล้ววิ่งลงมา
แต่ ค่ะแต่เป็นลูกชายที่เกิดกับภรรยาคนเก่านะคะวิ่งลงมาเพราะเข้าใจว่ามีคนร้าย
ใช่
มีความสุขกันมากๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า
เข้ามา ลูกชายอยู่ชั้นสองพอวิ่งลงมาที่เชั้นหนึ่ง
วันนี้วันหยุดเนาะพักผ่อนพักผ่อนกัน
ก็พบว่า ร้อยตำรวจโทซึ่งเป็นพ่อเนี่ยกำลังอุ้มศพแม่เลี้ยงเข้าไปในห้องนอน โดยพ่อเนี่ยหันมาบอกกับลูกชายบอกให้ไปดูน้องสาวที่อายุ สิบสี่ ซึ่งนอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง ลูกชายก็วิ่งเข้าไปดูนะคะ เห็นน้องอยู่ในสภาพนั้นก็เลยวิ่งออกมา แล้ววิ่งไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบเก้า
ขอความช่วยเหลือ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเพื่อที่จะเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วย และระหว่างนั้นแหละค่ะ ร้อยตำรวจโทใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับขวาตัวเองเสียชีวิต ส่วนลูกสาวที่นอนหายใจรวยรินพอกู้ชีพมาถึงเนี่ยพยายามจะช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลนะคะ ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิต
อืมยายดอกไม้สวัสดีค่ะวันนี้ซื้อเลขอะไร
แสดงความเสียใจด้วยแต่ถ้าไม่ใช่เหตุหึงหวงเพราะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะไม่รู้ซื้อเลขอะไรเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภรรยาสามสิบเก้าแล้วเคยมีปากเสียงกันจริงๆล่าสุดก่อนหน้าเนี่ยภรรยาเก็บข้าวเก็บของ
สวัสดียามเช้านะจ๊ะทุกคน
อยู่บ้านเพื่อนค่ะ คือก่อนหน้านี้ทะเลาะกันนะคะ
สุขสดชื่นแจ่มใสเป็นของทุกคนนะจ๊ะวันนี้ดูแลสุขภาพ
แล้วอยู่ๆก็ดีกันแล้ว
คือไปตามง้อกลับมา
กันด้วยนะคะเห็นคุณยาย
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เช้าวันก่อนจะเกิดเหตุ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะทุกคน
ค่ะ ประมาณ เก้าโมงเช้าของวันนั้นนะคะ
เคาะจอเคาะจอนะจ๊ะ
ของเมื่อวานเนี่ย ทางฝั่งของร้อยตำรวจโทยังโพสต์ภาพคู่กับภรรยาอยู่เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ยายดอกไม้กินข้าวกินขนมตอนนี้
หลายๆคนก็เลยเข้าใจว่าเออน่าจะคืนดีกันแล้ว
เรียบร้อย เดี๋ยวยาให้กิน
อย่างน้อย
ยายคะวันนี้วันพระ
เรื่องอะไรที่ ยิงภรรยา
ทำบุญหรือยังคะ
อะไรมาซึ่งมันไม่ถูกต้องแต่ว่า
ยายทำตั้งแต่เมื่อ
ให้ทำมาค้า
ทำแล้วค่ะ
แล้วไปยิง
ขึ้นนะให้ร่ำให้รวย
อันนี้เป็นที่น่า
ให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆคนเจ้าประค
ท่านผู้ชมครับ ผมยุ้อนกลับมาประเด็นอุดรธานีอันนี้ต้องใช้คำว่า
ณบุญมั่นขวัญยืน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็อย่าให้ขัดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทา
ชายนักสืบข่าวประเภทอะไร เป็นทหาร ทหารไปวิ่งราวทองจากร้านทองแห่งหนึ่งใช่ไหมน้องไบร์ท
ทำ <coughs> ให้อยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญ
ใช่ค่ะ
ร้านทองเนี่ยอยู่ที่กุมภวาปีอุดรธานี
ยืนตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย
วิ่งราวทองรูปพรรณหนักสองบาทไปสองเส้นคือวิ่งราวเข้าเพราะว่า
พ้นจากความเลวร้ายตลอดไป ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องจะซื้อข้าวขายของให้ซื้อง่ายขายดี
เข้าไปที่ร้านทำทองแล้วคว้า เปี้ยแล้วก็วิ่งราว
ทั้งปีทั้งเดือนนะได้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมา
ถูกไหมน้องไบร์ท ร้านทองเยาวราชซอยกุมภาวาปี อาสาสมัครเจ้าของร้านเผลอหลับจากทำทองไปซื้อทอง
ให้หายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงบุญมา
ซึ่ง เจ้าของร้านทองผู้เสียหายชื่อคุณปลา
ให้ร่างกายแข็งแรงบุญมั่นขวัญยืนตลอดไป
บอกว่าทำทีเข้ามาขอดูทองเอาให้ดูสองเส้นแล้วก็เอาเก็บ
พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไป
แต่คนร้ายขอดูทองใหม่สองเส้น แล้วก็ลองสวมสร้อยคอ
อายุยืนยาวให้เก้าร้อยปี
จากนั้น คนร้ายไปพร้อมกับทองคำหนักสองบาทสองเส้น
อยู่ดีกินดีตลอดไป
พี่สาวบอกเขาเนี่ยเจ้าของร้านแห่งนี้ซึ่งเป็นพี่สาวของร้านอีกร้านหนึ่ง
ได้เงินได้ทอง ได้เงินไหลกองทองไหลมาเดี๋ยวพ่อคุณแม่ค
ตั้งสติได้โทรแจ้งตำรวจ ตรวจวงจรปิดุ
ณ
ขณะเดียวกันครับผู้ชมครับหลังเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
มั่นขวัญยืน ร่ำรวยกันใหญ่
ปรากฏว่าอีกสามชั่วโมงต่อมาเนี่ยน้องไบรท์
ร่ำรวยกันใหญ่
โจรคนนี้เนี่ยเข้าไปที่ร้านทองอีกแห่งหนึ่งเพื่อเอาทองที่ตัวเองขโมยมาไปขายนะคะ
ถูกหวยรวยเงิน ถูกหวยรวยเงินกันใหญ่
นี่ เป็นทองหนักสองบาทเอามาขายที่ร้านของคุณวิรยา
ได้เงินได้ทอง
เอามาขายเส้นหนึ่ง
เป็นร้านทองเยาวราชที่โนนสูง
บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเป็นเก้าร้อยปีอยู่ดีกินดีตลอดไปพ่อคุณ
ทั้งนี้ทั้งนั้น โทรแจ้งตำรวจใช่แน่ๆ พอถึงเวลาตำรวจมายืนนิ่งเลยน้องไบรท์
คุณยายอิ่มแล้วหนึ่งเพลงค่ะ
ก็ยืนนิ่งเลย
ใช่
เขาบอกอิ่มแล้วร้อง
ฮะ
ตอนที่ตอนที่ตัวร้านทอง
เพลงหนึ่งเพลง เอาเพลงเดิมนะ เพลงอื่นเขาไม่เอา เขาบอกไม่ชอบฟังเพลงอื่น
น่าจะใช่เนี่ยก็เลยให้สามีเนี่ยยืนคุยกับคนร้ายเรื่อยๆก่อนแล้วตัวเองเนี่ยเข้าไปโทรศัพท์นะคะ
ชอบฟังเพลงเดิมอะ อ่ะร้อง อ่ะเร็ว
โทรแจ้งตำรวจแล้วก็โทรคุย
อืม
ร้องให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยหันหน้ามาดีๆยิ้มด้วยยิ้มด้วยร้องเลย
ที่แรกอะค่ะว่าน่าจะใช่แน่เลย คือคุยไปเรื่อยๆจนรอให้ตำรวจมา
ร้องเพลง
ร้องเพลง
จะลอง
ตำรวจมาก็เลยควบคุมคนร้ายได้
ถ้าลำหรือไม่ลำอย่ามาทำลวนเล
หันหน้ามางี้
อ้าวหิมเลเล หิมเล ฉันไม่ลำกับพี่งำเงาะฉันกลัวติดเกาะทะเล อ้าวหิมเลเล หิมเล จะไปก็ไปกระโดดขึ้นท้ายเรือไม่ อ้าวหิมเล เล หิมเล ฉันไม่ไปกับพี่งำเงาะฉันกลัวติดเกาะทะเล อ้าวหิมเล เล
ทิม
หิมเล
เล เล จบแล้ว
อ้าวก็แค่นี้แนะ
แค่นี้แนะอ้าวยา
นะคะว่ามีการ ก่อเหตุ
ยานะจ๊ะ
เข้ามาเราก็เลยสงสัยไว้ก่อนเพราะว่า ลักษณะทองแล้วก็ คนที่เข้ามา
น่ารักมากๆค่ะ
ที่พี่สาวแจ้งไว้ให้แฟน คุยถ่วงเวลาตีราคาแล้วเราก็เข้าไป โทรศัพท์บอกแจ้งแจ้งผ่านพี่สาวว่าที่กุมภาวะ
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
แล้วก็ มาไว้ ใช่ค่ะตำรวจมาเขาก็เฉยๆนะ
โอเคนะคะทุกคนยายบ๊ายบาย
บาย
ยายอิ่มแล้วจ้าบอกดิ ยายไปแล้วนะ
ยายจะไปแล้ว
ยายอายุเท่าไหร่ยายเก้าสามจ้าทุกคนแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ยายสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ยายถอดเฟือกออกแล้วนะจ๊ะ
อยู่ที่ค่าย
เนี่ยไอ้นี้มันยังตรงนี้คอคอเนี่ย
เออมันยังเจ็บอยู่มันยังไม่สนิทดีโอเคจ้ะ